สวัสดีค่ะวันนี้นะคะแล้วก็มาพบกับช่องถอนเงินแสนนะคะ วันนี้นะคะแอดก็จะมาบอกแนวทางนะคะหวยฮานอยพิเศษนะคะ รอบห้าโมงเย็นนะคะของวันที่สามสิบนะคะ เดือนสี่นะคะวันสิ้นเดือนเนาะขอไปก่อนไปนะคะเราก็ไปดูผลของวันที่ยี่สิบเก้ากันก่อนนะคะ ผลวันที่ยี่สิบเก้า เจ็ดหกศูนย์บนนะคะสี่หกล่างนะคะ เรามาดูว่าเข้าไหมเอ่ย งวดนี้หลุดนะคะแต่ว่าลองไปเข้าหลักร้อยนะคะถ้าใครวิ่งก็จะได้เจ็ดนะคะ เจ็ดหลักร้อยเนาะ โอเค สูตรมีเข้ามีหลุดนะคะช่วงนี้จะดักทางยากหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดู ผลของวันที่สามสิบกันดีกว่านะคะเดือนสี่นะคะวันสุดท้ายนะคะขอให้สมาชิกทุกท่านนะคะที่ติดตามแอดนะคะรวยๆปังๆนะคะส่งท้ายสิ้นเดือนนะคะพรุ่งนี้นะคะ โอเค ก่อนไปนะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไปค่ะ ฮานอยพิเศษรอบห้าโมงเย็นนะคะ วันที่สามสิบนะคะเดือนสี่ ก็จะมีเลขห้า เลขเจ็ดนะคะแล้วก็เลขศูนย์ตามด้วยเลขสองแล้วก็เลขสามนะคะ แอดก็จะฟัน งวดนี้แอดก็จะฟันสามนะคะ ลองด้วยเจ็ดนะคะ โอเคเนาะไปดูเลขเจาะเลยค่ะ ห้าเจ็ด ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสาม แล้วก็เจ็ดศูนย์นะคะ ตามด้วยเจ็ดสอง เจ็ดสาม แล้วก็ศูนย์สอง ศูนย์สาม ตามด้วยสองสามนะคะ ต่อไปนะคะเราก็มาดูสามตัวบนกันนะคะ สามตัวบน ห้า เจ็ด ศูนย์ นะคะ เจ็ด ศูนย์ สาม สาม ห้า เจ็ด สอง สาม ห้า นะคะ ตามด้วยเจ็ด ห้า สอง นะคะ สอง ศูนย์ สาม สาม ห้า ศูนย์ นะคะ ศูนย์ สาม ศูนย์ สาม ห้า โอเค ก็จะมีทั้งหมด แปด ตัวนะคะ สำหรับ สาม ตัวบนนะคะ ก็เล่นตรงโต๊ดนะคะ บนนะคะ หรือว่าเล่น สาม ตัวบน หก กลับได้เลยนะคะ ส่วน สอง ตัวเจาะก็จะมีทั้งหมด สี่สิบ เลขนะคะ ถ้ากลับบนล่างนะคะ ก็สมาชิกชอบเลขไหนก็เอาไปเพิ่ม กันได้เลยนะคะ ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีนะคะ ส่งท้ายเดือนเมษายนนะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ แอดก็จะลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย